By the way, there are also large wall posters of the movie in Smith's Pavilion.
ปากแดงยัง
Drink your last drink!
ปากแดง แล้ว
The cafe is closing!
อุ้ยคุณสุทธินีสวยมากเลยค่ะวันนี้
ตลกดีอ่ะ
ไหนหมุนตัวหนึ่งรอบ
ขอเอากลับบ้านก็ยังมาเล่นกับ
คุณสุทธินีหมุนตัวหนึ่งรอบสิ โอ้โห เฮ้ยคู่กันอยู่นะสามคนอะ
อะไร
ไหนถ่ายรูปสามคนนี้มาทีมเดียวกัน
ไก่อยู่บนหัวใครคนนั้นแพ้
อ่ะขยับไก่เร็ว
ไอซ์มาอัสมาอัสมาเราต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะ
โอ้
ใส่ละมันค่ะ
ไหนกินให้ดูหน่อยค่ะ
แม่ต้องกินในกล้อง
อืม
ไม่ต้องใส่กล้อง กินหน่อยดีกว่า แม่เหมือนเงินน่าจะหมดแล้ว
อยากกินอะไรก็กิน
อืม
ในทราเวล ฟ้าฟ้านี้ยังไม่บีบ
อร่อยมาก ไม่เห็นหน้าตัวเอง เห็นไหมสวยมาก อันนี้เป็นกล้องกว้างแล้วเรา
มันทำให้เขาสวยเหรอ
มันจะทำให้เราดูผอม
หรออุ้ยใจชอบรังเลยอ่ะ
ว้าว <laughs> สวยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วง
มา
วันนี้จะพาไปไหนคะคุณสุธินี
วันนี้เรานะคะ เรามาเที่ยวจังหวัดน่านนะคะ เรามาที่รีสอร์ทอุ่นไอมาค่ะ
นี่กำลังจะไปถ่ายรูปนะคะ
ใช่ค่ะ
น้ำใสมาก
บรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะ มีปลา
<coughs> เราก็จะจับกินใช่ไหมคะคุณสุธินี
ไม่ใช่ค่ะ เราจะเอาขาลงไปจุ่ม แล้วก็ให้ปลามันมาต่อ
ไม่จริงแม่ไม่ได้เอาขาลงไปจุ่มเลยแม่สิเอาลง <laughs> ใน
ปลาพอซินดี้ลงไปปลาหายหมดเลยค่ะ
เพราะว่าเราสวยเกิน นี่ไงคุณดานุพล สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีกล้อง
สวัสดีกล้อง เนี่ยวันนั้นฟ้าก็เล่นอย่างเงี้ย แต่ว่าตมให้ลบทิ้ง
เอาเหรอ
นี่เราต้องยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เล่นใหญ่มาก จะถ่ายกันตรงไหนหรอ
นี่ไง
โอเคอะ หนึ่งสอง